สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำครีมตัวใหม่นะคะ ตัวนี้จะเป็นแบรนด์ของ สาม ดับเบิลยู Clinic นะคะ เป็นตัวที่ เอ่อเหมาะกับสาวๆที่เริ่มอายุ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ แบบว่าผิวขาดน้ำนะคะ แล้วก็ผิวหย่อนยาน ไม่แห้ง เอ่อ แห้งตึงนะคะ แล้วก็ผิวไม่ยกกระชับนะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรของที่มีสารสกัดหลักจากคอลลาเจนนะคะ จะเติมคอลลาเจนให้กับผิวเรานะคะ ทำให้ผิวเราเต่งเด้งเต่งตึงไร้ริ้วรอยนะคะ สำหรับปัญหาฝ้ากระหรือรอยสิว สามารถช่วยได้เช่นกันนะคะ สำหรับแบรนด์ สาม ดับเบิลยู Clinic ตัวนี้ก็เป็นแบรนด์ระดับกลางๆของเกาหลีนะคะ ราคาไม่แรงมาก แล้วก็ใช้ได้มีประสิทธิภาพนะคะ ตัวนี้ จะให้ดูรีวิวที่กล่องก่อนเลยนะคะ จะเป็นกล่องสำหรับเออสูตรของลายนี้นะคะ จะมีหลายสูตรเนาะ แต่ว่าตอนนี้เข้ามาก็จะเป็นสูตรของคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้ เนาะ กล่องจะเป็นสีม่วงแบบนี้นะคะ บรรจุขนาดอยู่ที่ ขนาดอยู่ที่ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกลางคืน แล้วก็กลางวันเลยนะคะ ตัวนี้ ห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ รูปแบบกระปุกสวยงามนะคะ ตัวนี้ เนื้อครีมนะคะ เป็นเนื้อแบบเจลลี่ เป็นเนื้อไม่หนักหน้านะคะ สามารถทาได้ ไม่ทำให้หนักหน้า แล้วก็ไม่ทำให้อุดตันด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆนะคะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวนะคะ สำหรับแบรนด์ สาม ดับเบิลยู Clinic ตอนนี้คนไทยหลายท่านก็น่าจะรู้จักเนาะ เพราะว่ามาดังพอสมควรนะคะในไทย นะ แต่ว่าตัวนี้ก็คนนำเข้ามาน้อยนะคะ แล้วก็ราคาเบามากนะคะ ใครสนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะ